ร้องได้ไหม
ถึงว่าใจของเราเสียงดังเท่าไร ถึงว่าใจของเธอนั้นเร็วแค่ไหน แต่หัวใจของฉัน มันเต้นเร็วกว่านั้น เมื่ออยู่ใกล้เธอ มันอาจเป็นอาการของความรู้สึก เกิดจากส่วนลึกๆข้างใน หัวใจ อาจเรียกตกหลุมรักเธอว่าใช่ไหม แต่ฉันรู้แค่นี้
ว่าไง
เธอ อยากอยู่อย่างนี้เรื่อยไป อีกได้ไหม แค่ห่างกับเธอนิดเดียวก็จะตายแล้ว แค่ห่างกับเธอแป๊บเดียวฉันก็ทนไม่ไหว ช่วยอยู่ตรงนี้นานหน่อยได้ไหม ไม่มีเธอไม่ได้จริงๆ Heart skip a beat, heart skip a beat. รู้ไหมว่าฉันชอบฟัง ใจเราเวลาได้พบกัน อยู่ที่มันเพราะที่สุด ที่มันยังคงดังไม่หยุด แม้ในบางครั้งจะไม่ยอมคุณไปและแม้ว่าเรื่องราวจะนานเท่าไรขออยู่ตรงนี้ที่มีแค่เราได้ไหม เธอ อยากอยู่อย่างนี้เรื่อยไป อีกได้ไหม
ว่าไง
แค่ห่างกับเธอนิดเดียวก็จะตายแล้ว แค่ห่างกับเธอแป๊บเดียวฉันก็ทนไม่ไหว ช่วยอยู่ตรงนี้นานหน่อยได้ไหม ไม่มีเธอไม่ได้จริงๆ
โอ้ยคนเยอะมากเลยวันนี้ รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
แค่ห่างกับเธอนิดเดียวก็จะตายแล้ว แค่ห่างกับเธอแป๊บเดียวฉันก็ทนไม่ไหว ช่วยอยู่ตรงนี้นานหน่อยได้ไหม ไม่มีเธอไม่ได้จริงๆ Hearts keep beating, hearts keep beating.
โอ้เพลงนี้ร้องได้อยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะ ร้องได้เนาะช่วยร้องหน่อย เสียงทุกคนมันดังเข้า in-ear ผมเลยรู้ป่ะ
ไม่มีอะไรมาก ที่เธอมองมาอย่างนั้นใครๆก็ทักกัน แค่ห่วงเป็นเพื่อนทั่วไปไม่คิดอะไรมาก ที่เธอมองมาอย่างนั้นทำไมต้องไว้วัน ต้องเก็บไปคิดมากมายไอ้ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นๆเอาเธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรที่ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันและเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า ฉันควรจะต้องถอย หรือควรเข้าไปใกล้เธอเวลาที่เธอเจอ ต้องยิ้มหรือต้องทำไงใจหนึ่งก็อยากเธอ อีกใจต้องห้ามเอาไว้ไม่พร้อมจะเสียใจ ไม่พร้อมจะต้องเสียเธอ ไอ้ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นๆเอาเธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรที่ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันและเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
โอ้โห ไม่ได้เจอทุกคนนานมาก เดี๋ยวจะมีคนมาเต้นด้วยนะแต่ไม่ใช่เพลงนี้ อีกเพลงหนึ่ง
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวแล้วเธอไม่คิดกับฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อกันก็ไม่ทำแบบนี้
ครับผม ขออภัยครับ อาจจะ ทำตัว ตลอด 15 วันที่ผ่านมา
ไงเจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองถึงใดเธอไม่เคยจะไปไกล
แต่อยู่พอไหม
คิดว่ายังไว้ตา โลกมันกลับหยุดหมุนเหลือไว้ตาแค่ฉันและเธอตรงนี้ไม่เท่าไรแต่ฝันมันกลับยิ่งไกลแต่มองมองเข้าไปแต่มองไปที่เส้นชัยแต่คิดอยู่อย่างนั้นแล้วเราจะฝันเพื่ออะไรก็จะผิดหวังแต่เคยเขาไม่กล้าจะลองเดินออกไปก็มองถึงไหนก็ไม่มีจะซ้ายหรือขวาไม่ดีอยากจะย้อนกลับไปหันหลังไปแบบคนแพ้ แล้ววันนี้ ยังมีเธอ คนนี้ต่อให้มีแดดและฝนจากฟ้าแต่เธอไม่ไล่ฉันเสมอ เพราะกันแม้พรุ่งนี้ไม่รู้จะยังไง เจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองถึงใดเธอไม่เคยจะไปไกลขอบคุณเธอ
ต้องโฟกัส
ที่รักและไม่ทิ้งไปโทรเมื่อไรมีเธอทุกที่ ไม่เหงาเลยเพราะมีเธอคนนี้ ตะโกนไปให้สุดเสียงสักที ขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไปฝนและแม่ให้ออกจากบ้านไม่ได้กลัวเท่าไรที่สอบวันนี้ที่ไม่ได้อีกแล้วสิเธอคอยเขาพูดไปก็เพราะชีวิตไม่ต้องใช้ทฤษฎีให้ถึงมาทั้งปีไม่ได้ลองใช้จะรู้ได้ไงมันต้องจริงจังได้เข้าใจคิดว่าอย่างนั้นแล้วเราจะฝันเพื่ออะไรก็จะผิดหวังยังไงเขาไม่กล้าจะลองเดินออกไปก็มองถึงไหนก็ไม่มีจะซ้ายหรือขวาไม่มีอยากจะย้อนกลับไปหลังแบบคนแพ้ แม้วันนี้แต่ยังมีเธอ คนนี้ต่อให้มีดาวและฝนจากฟ้าแต่เธอไม่ไล่ฉันเสมอ แม้พรุ่งนี้ไม่รู้จะยังไง เจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองถึงใดเธอไม่เคยจะไปไกลขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป เฮ้ย เจออะไรยังเธอ
บอกได้ไหม ขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป ไม่เอาเลยขอให้เธอคนนี้ Yeah, ตะโกนไม่ให้เธอเสียสักที ขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป ขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป ไม่รู้จะยังไง เจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอมองหน้ามองถึงใดเธอไม่เคยจะไปไกลขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป
เย้
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกลัวอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ น่ารักจริ
โอ้โหกลัวอะไรเนี่ย
งๆนี่ ว้าว โอเค
อ๋อไม่ต่ออ๋อฮะ
พอแล้วพอแล้ว
ผมกำลังดูเพลินๆเลย
ทุกดูคนเลยโอ้โหนี่
อ๋อ เฮ้ยโอ้โห
คุณฮงทายชื่อเพลงว่า เพลงอะไรคะคุณฮงน้องเต้นเพลงอะไรเอ่ยเมื่อกี้นี้ท่าดูท่าโอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้โห
เพลงอะไรคะ
เฮ้ยคุ้นมากเลยอ่ะ
คุณมากเลยโอ้ไม่รู้เลยจริงๆโอ้โห
เหมือนผมเคยเต้นเลยอ่ะ หรือผมไม่เคย
ต้องเคยสิเคยเต้นแน่นอน
อ๋อ ช่ำฮะช่ำ
เพลงฉ่ำใช่หรือไม่ใช่
ของวงพี่ LYKN ใช่ไหมฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เพลงเขาดังมากด้วยเนาะนะคะอ่ะ ถูกต้องนะคะขอมาเลยเพลงที่ถูกต้องเดี๋ยวให้เต้นคู่กันเลย ไป นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โห main dance ทั้งคู่เลย นี่ สุดยอ
โอ้
ดขอเสียงด้วยหน่อย โห
เฮ้ย
เพลงแรกทายถูกเลย
วันไหนพี่ติดวันไหนพี่แบบติดงานแล้วแบบวงมีสี่คนอยู่ไปเต้นแทนพี่เลย
นะคะต่อไปเพลงที่สองเพลง ดูท่านะไม่เกี่ยวกับเพลงนะคะ โอ้โหแล้วเข้าจังหวะด้วย ดูท่าดูท่า อาบาคาราบ้า โอเค
เก่งมากโอ้โห
ชื่อเพลงอะไรคะ
เมื่อกี้เหรอฮะ
เมื่อกี้ที่น้องเต้นที่น้องเต้น
อ๋อที่เต้นอ๋อ
ชื่อเพลง LYKYOU ใบ้หน่อยแฟนคลับใบ้หน่อยเร็วมีใครรู้ไหม
อันนี้คือเต้นอย่างนี้เหรอหรือว่าอย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้ อันนี้ว่าไม่อันนี้ใช่ไม่ใช่ อันนี้
ชื่อเพลงว่า
โอ้ยผมเล่นเยอะใช่ไหมขอโทษครับอาบาคาดาบ้า
ไม่ ได้ มีเวลาเยอะเลยอะไรค่ะ
โอเค เฮ้ยเต้นเก่งเหรอเนี่ย
เต้นเก่งมากเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูเพลงที่ถูกต้องเพล
จำได้ปะวะ
งเต้นพร้อมกันนะ อาราคาดาบราเฟลิสค่ะ ไป โอ้โห สุดยอดเก่งมากโอ้เต้นเก่งเหมือนพี่เลยอ่ะเต้นเก่งมากเลยรู้เลยพี่น้องกัน
อุ้ย
หอมไหม LYKYOU เก่งมาก LYKYOU เก่งมาก
เมื่อกี้ต้องเดี๋ยวตอบนี้นะเต้นจบเราต้องมี
โอ้
ending fairy นะรู้ป่ะโอเคปะ
เอาล่ะ
เออโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคได้เก่งมาก
โอ้โหโอ้โห เดาออกไหมคะ ฮึบฮึบฮึบโอ้โห
โอ้ยเหนื่อยแล้ว อันนี้คือเหนื่อยแล้ว อ๋อได้ครับโอเค
ชื่อเพลงชื่อเพลง
อันนี้คืออะไรจุก จุก
หอม
โอเคครับเมื่อกี้เป็น ลบยังครับ
อุ้ย ลบยังค่ะ
มาเต้นพร้อมกันมาหันมาทางนี้หันมาทางนี้มา
และเพลงที่ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ระวังเราวันนี้นะจะฟังดิให้
เจมีไนน์โฟร์ทค่ะ
เอาข้างไหนข้างไหนข้างไหน
ว้าว เก่งมากเป๊ะมาก
อะไรวะ
เพลงของใครคะ เพลงของใครเอ่ย ฮึบ จบแล้ว จบแล้ว เพลงของใครคะ มีใครทายถูกไหมมีใครทายถูกไหมเพลงของใครเอ่ย อ่ะดูอีกรอบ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อ๋อ วันสตาร์ลิมปิก ตอนคอนเขาใส่ชุดสีแดง เจ้าของเพลงใส่ชุดสีแดง
โอ้แดงเหรอ
อิน
อะไรวะ รู้ไหมรู้ไหม ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่อ่ะใช่เดี๋ยวเรามาดูเพลงที่ถูกต้องนะคะเพลงที่ถูกต้องคือเพลงอะไร น้องโฟนน้องโฟน
อ๋อ
ซ้ายชูซ้าย
เอาล่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
เราได้เก่งด้วยใช่
เพลงอะไรอะ
ใบก่อนเพลงของน้องโฟนตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไม่ใช่ซ้ายทูซ้ายไม่ใช่
ใบเร็วแฟนคลับใบเร็วฮงน้องน้องฮงนั่นเอง
อ๋อ
แฟนคลับใบแล้ว
ไอ้นี่อะไร มีนี่ด้วยเหรอ
งอนเก่งซะด้วยแกล้ง พี่ฮงแกล้งคุณฮงทายว่าชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่ออะไรวะ น่ารักน้อยลงหน่อย
เพลงของคุณโฟร์ทเร็ว
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
ถูกต้องอยู่เฉยๆก็น่ารักนะคะเดี๋ยวเพลงที่ถูกต้องค่ะพร้อมแล้วเพลงมา น่ารักมากโอเค เอาล่ะสุดท้ายแล้วเพลงสุดท้ายแล้ว
มันอย่างนี้ แต่ยูอย่างนี้
เดี๋ยวงอนอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังโตเข้าใจกำลังโตกำลังโตกำลังโต
และ
แต่เต้นถูกแล้วเต้นเป๊ะมาก
โอเค
อย่างอนอย่างอนอย่าเล่นตัวเยอะเดี๋ยวโสดนะ กลับมาโอ้โห
สุดท้าย โอ้โห ชัดมากชัดมาก ชัดมากชัดมาก นี่ โอ้ เต้นชัดมาก น้องLYKYOUเก่งมาก
แต่ชื่อเพลงอะไรก่อน
อ่ะยังอีกเหรอประมาณว่าพี่hongshihoshiยังไม่ทายอีกเหรอ ชื่อเพลงว่าอะไรคะ คุณฮงคะ
อันนี้อยู่ค่ายไหนเนี่ย อยู่ค่ายผมปะ
ยืนเท้าเอวแล้วยืนเท้าเอว
ชื่อเพลงว่า LYKYOUไป มีใครทราบไหม ลอง
มันไม่ใช่อย่างนี้เหรอ เออ งี้เหรอมันเต้นงี้เหรอ โอ้พี่ขอโทษพี่ไม่เคยไปรู้เลย
โอเค อ๋อค่ะสมมติสัปดาห์ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่ถูกต้องมา เดี๋ยวให้เต้นคู่กันสุดท้ายแล้ว
เต้นไงสอนหน่อยนี่เหรอ
น่ารักจริงๆ นี่ ว้าว โอ้โห
เมื่อกี้ใครกด15 วิฮะ
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เฮ้ยเก่งมาก
มาก
เฮ้ยเช็ดเหงื่อหน่อยเช็ดเหงื่อหน่อย
โอ้
อ๋อขอโทษโอ้โห
น่ารักจริงๆนี่LYKYOUเก่งมาก
ใครชอบมาเขียนตุ้ยตรงนี้วะเนี่ย ไม่น่าเลย
น่ารักนี่โอ้โหเต้นเก่งมากๆเลย